สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆนะคะไม่ค่อยได้มาเห็นหน้าเห็นตากันนะคะนานๆทีเนาะก็วันนี้มาเล่าเรื่องราวของหม้อนะคะหม้อ 2 in 1 นะคะหม้ออบหน้าซึ่งกำลังจะบอกว่าอบหน้าก็ได้จะเป็นจมูกโดยตรงก็ได้เดี๋ยวอาจารย์จะรีวิวให้ดูเนาะแต่ในหม้อนี้นะคะสมมุติว่าที่อาจารย์บอกว่าดื่มได้เนี่ยหมายความว่าเราใส่เป็นถุงชาแบบนี้นะถุงชานี้ก็คือว่าจะเป็นอาจารย์จะแถมให้10ถุงชาถ้าเราไม่ได้ดื่มนะคะเราอบหน้าอย่างเดียวเนี่ยความเข้มข้นหรือกลิ่นของเขาอยู่ได้ทั้ง3วันเพราะว่าแตมใส่ไปแบบว่าเยอะแยะมากมายมากๆนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของ กระชายขิงข่าตะไคร้เพราะงั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องจะดื่มนะพี่น้อง อบจมูก สูดดมอบหน้าเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ยกถุงชานี้นะคะใส่ถ้วยแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ และน้ำที่เหลืออยู่ในนี้นะพี่น้องอาจจะเติมน้ำอุ่นเข้าไปบ้างเล็กน้อยนะแล้วพี่น้องก็เติมน้ำผึ้งชงชงชงเนี่ยนะสามารถใช้หลอดดูดก็ได้นะเนี่ยก็คือเรื่องราวว่า 2 in 1 นะ 2 in 1 3 in 1 เพราะว่ามันใช้มาร์กอบที่หน้าก็ได้ที่จมูกโดยตรงก็ได้และแถมถ้วยตวงแบบนี้ให้ด้วย นะเราจะเติมน้ำทุกๆเวลาที่น้ำเหือดแห้งนะก็จะเทเนี่ยจะมีถ้วยตวงให้แบบนี้ นะแถมให้ด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือแตมเติมน้ำไว้แล้วนี่แตมทำมาหลายวันแล้วเนาะ ใส่แบบนี้นะพี่น้องตอนนี้แตมก็จะเสียบหม้อแล้วนะ โอเคแล้วก็วางมันจะมีล็อกของมันอย่างเงี้ยเห็นไหมใส่ได้ง่ายๆนะคะ ค่ะแล้วแต่อันนี้ก็คือ0ใช่ไหมอันนี้ก็1และ2ตอนแรกเราก็เปิดไปที่2เลยก็ได้2ให้เขาเดือดก่อนนะ ให้เขาเดือดก่อนนะแล้วตรงนี้ก็คือสำหรับจมูกโดยตรงนะ ก็ใส่เข้าไปเลย นี่ง่ายคือถ้าเราเน้นจมูกโดยตรงนะก็ใส่นี้เข้าไปด้วยแต่ว่าแม่ถ้าไม่เอาจมูกเอาแบบข้างหน้าก็ได้แล้วแต่มันก็หยิบเข้าหยิบออกได้แต่ก็ต้องระวังมันร้อนนิดนึงเพราะหม้อนี้ร้อนเร็วมากนะพี่น้องร้อนเร็วมากแล้วไอออกมาเยอะมากนะในความรู้สึกของไอ้แตมในนี้รีวิวจากตัวเองที่ใช้นะ ก็จะรู้สึกว่าถ้าจากตอนนี้นะแถวบ้านแตมเนี่ยฝนตกแล้วคิดว่าทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะฝนตกเยอะนะเพราะงั้นแล้วเมื่อฝนตกเยอะๆเนี่ย บางทีจะมีเสมหะมีน้ำมูกอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมเพราะงั้นแล้วบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับต้านไวรัสแบบ ขั้นเยอะๆหรอกเอาแค่มันเป็นอาการเริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องเริ่มที่จะต้องสูดดมไอต่างๆเหล่านี้แล้วนะอย่างเช่นว่าฝนตก คือหม้อนี้จริงๆแล้วจำเป็นต้องใช้ทุกๆวันนะคืออย่างเช่นว่าออกไปข้างนอกนี่เสียงเดือดนะ เสียงเดือดมาแล้วอันนี้ตามทำคลิปแบบไม่ได้ตัดต่อนะก็คือยาวไปเลยเนาะ อย่างเช่นฝนตกเงี้ยเราบางคนนะบางคนอาจจะแบบโดนฝนนิดนึงโดนไอโดนอะไรเงี้ยก็จะมีน้ำมูกคัดจมูกมีเสมหะเนี่ยก็ต้มแล้วก็ สูดดมเข้าไปเลยมันจะขับเสมหะขับน้ำมูกออกมาได้อย่างดีงามมากแล้วก็อย่างบางคนที่มีสิวอักเสบนะสิวอักเสบสิวอุดตันนะคะแล้วก็ เป็นเหมือน เขาเรียกว่า สิวที่มันจะช่วยมันจะช่วยให้สิวว่ายุบได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะอันนี้คือเหมือนจะบอกว่าฆ่าเชื้อเนี่ยมันก็น่าจะประมาณนึงแหละนะเพราะงั้นแล้วก็พี่น้องก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วกันแต่สำหรับเฌอแตมคือเวลาใช้แล้วเนี่ยหน้ามันจะสุกหน้ามันจะแดงการไหลเวียนเลือดของเราจะดีมากนะคะโอเคก็ฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับหม้อ True 3 in 1 นะก็คือจมูกก็ได้หน้าก็ได้นะหรือจะดื่มก็ได้นะ ชาที่แถมให้10ถุงชาสามารถนะคะใช้ได้3วันต่อ1ถุงชานะพอใช้แล้วก็ใส่ตู้เย็นเก็บไว้นะหรือบางคนอาจจะมากกว่านั้นเพราะว่าเฌอแตมใส่กระชายขิงข่าตะไคร้ไปให้แบบโอ้โห full option มากๆแบบเยอะมากๆนะโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์นะคนไหนแชร์เยอะๆก็ส่ง แคปที่แชร์ส่งให้เฌอแตมถ้าแชร์เยอะๆก็มีส่วนลดเยอะๆนะคะ <laughs> ส่วนลดเยอะๆกันไปเลยเป็นราคาบุญกันไปเลยนะคะและก็อันนี้คือแถมสมุนไพรนี่แจ้งแล้วเนาะ10ถุงชาใช้ได้อย่างน้อย3วันก็เท่ากับ30วันคุณจะมีสมุนไพรใช้แบบสบายเลยแล้วก็สบู่นะฮะ ถ้าแชร์เยอะๆก็ใจดีนะแถมสบู่เยอะๆเหมือนกันนะฮะก็อาจจะแถมทุกสูตรเลยก็ได้นะก็จะบอกว่า เป็นสบู่ที่เป็น3ชั้นจะเป็นเนื้อสบู่จริงๆเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นสมุนไพรนะ ต้านหวัดเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้นะจะเป็นกระชายขิงข่าตะไคร้นะคะแล้วก็ตรงชั้นตรงกลางนะก่อนจะมาเป็นอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น คริสตัลนะคะวางไว้ตรงนี้แล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็นส้มนะเป็นส้มเป็นใบเตยนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นกระเจี๊ยบแดงแต่สมุนไพรเนี่ยก็จะมีแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะล่าสุดแสดงกำลังสั่งผงทองคำนะผงทองคำนะคอลลาเจนมาจากประเทศเกาหลีนะกำลังสั่งอยู่นะเดี๋ยวก็จะมาทำแล้วก็แบ่งปันพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สบู่นะคะถ้าเกิดพี่น้องอยากใช้นะ เพียงพี่น้อง เฌอแตมจะมีหน้าเพจเฌอแตมจะมีโพสต์แรกที่ปักหมุดเนาะพี่น้องก็โพสต์ ไปที่โพสต์แรกแล้วพี่น้องก็แชร์ออกไปนะคะอยู่หน้าเฟซของตัวเองนะ1ครั้งเท่านั้นพี่น้องก็สามารถรับสบู่ฟรีๆไปเลยนะคะ1ก้อนนะช่วยค่าจัดส่งแตมเท่านั้นเองนะคะจะได้ใช้สบู่แบบว่าเป็นสบู่ homemade นะคะ homemade เป็นสบู่ลดโลกร้อนกำลังจะบอกว่าลดโลกร้อนคืออะไรวันนี้นะคะ ทุกๆก้อนสบู่เนี่ยเราจะแถมเป็นถุงตะข่ายอยู่แล้วใช่ไหมถุงตะข่ายเนี่ยเพิ่มฟองก็ได้นะหรือเอาไปห้อยนะโดยที่เราไม่ต้องใช้กล่องสบู่แล้วและลดโลกร้อนคือมันไม่ต้องมีแพ็กเกจยุ่งยากเยอะแยะคือโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราซื้อสบู่เนี่ยแพ็กเกจจิ้งมันจะเยอะ1แพ็กเกจจิ้งอ่ะรู้ไหมว่ามันสร้างความ เขาเรียกว่าสร้างความร้อนให้กับโลกใบนี้มากแค่ไหนเพราะงั้นแล้วอันเนี้ยคือสบู่อัญมณีสมุนไพรต้านหวัดลดโลกร้อนนะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยในช่วงของเข้าพรรษานี้นะร่วมกรรมฐานออนไลน์ด้วยกันจะแจกฟรีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe <laughs> อันนี้ไม่ใช่ YouTube อันนี้ Facebook ก็ทั้ง2อันเดี๋ยวอาจารย์จะไปวางทั้ง2ที่นะก็ฝากกดติดตามนะกดถูกใจนะเป็นกำลังใจให้กับเฌอแตมนะคะแล้วก็บ้านสวนระดาเทพด้วยนะคะโอเคอ่ะไปแล้วนะคะไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้า